เพราะเขาหิว
ก็มีนะเขาไม่เอานะ
แต่ผมว่าเขากินไม่ค่อยเป็นนะ ไม่ค่อยถนัดนะทุกคน เฮ้ย ร้อยไปเลย
เต็มเลย
คนโดนของเหรอทุกคนมันมาจากไหนออกมาจากท้อง
แกไปโดนตอนไหนวะ
จากท้องของเมื่อกี้เหรอตอน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยครับผม วันนี้อยู่กับผมนะฮะใหญ่จากช่องแฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ผมเล็กช่องแฝดไปเรื่อยครับ
ซึ่งเราสองคนก็จะกลับมาเยี่ยมยายปอบทุกคนนะ
ได้
นี่อะไรมายายปอบ
มีข้าวกล่องทุกคนลองเอามาให้ยายปอบกินทุกคน
ปกติจะเอาพวกเนื้ออะไรมาเอาเนื้อเอาพวกของสดมา
ลองให้กินข้าวกล่องก็
เปลี่ยนบ้างนะ
พูดต้องสอนคือยังคือแบบชวนกินหมูกระทะเลย
เห็นกินหมูกระทะก๋วยเตี๋ยวอะไรใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบเออเราต้องมีบ้างแหละต้องมีข้าวกล่อง
โอเคเปลี่ยนบรรยากาศมากทุกคนแล้วก็เราเอามาให้เนื้อก็กลัวเขาจะ เอียนหรือเปล่ากินเนื้อมากขึ้นไปแต่ว่าสัญชาตญาณนะของคนแบบเป็นพวกคนปอบอย่างเงี้ยก็กินพวกเนื้อสดอยู่แล้วแต่ว่าก็อยากเปลี่ยนบ้างเป็นเอาพวกข้าวอะไรข้าวอะไรไหมเขา
กะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวทุกคนเมนูขึ้นชื่อประเทศไทยนะทุกคนเป็นชื่อคนไทยนะก็เป็นกะเพราไข่ดาวมีกุ้งด้วยไหมเหรอเห็นแบบๆมีกุ้งแต่กุ้งอาจจะน้อยนะทุกคนก็เป็น
มี
อาหารไหมเขาเป็นข้าวกล่องกะเพราไข่ดาวมีกุ้งตัวสองตัวนะ
ใช่
แต่ว่ามีสองกล่องทุกคนกล่องเดียวกูเขาไม่อิ่มก็เลยซื้อมาสองกล่องเลยทุกคนโอเคเราไปดูยายปอบเลยเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนทีนะทุกคนก็เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเพจ Facebook ติดตามไปนะพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนสามารถติดตามกันได้นะทุกคนไปดูยายปอบอยู่บ้านหรือเปล่าทุกคนไป
ใช่
โอเคทุกคนนี่ก็กำลังเดินเข้าไปตรงทางเข้าบ้านยายปอบทุกคนนี่ก็ใกล้ถึงละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายปอบแล้วนะ ทุกคนยายปอบอยู่บ้านนะทุกคนเจอไหมเนี่ย
โอเคไม่ได้ไปไหนหรอก
บ้านเลยอาจจะกลับมาแล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วไง5 โมงกว่าแล้วจะ5 โมงแล้ว
เอาเขามาให้พอดี
ไปเราเข้าไปยายปอบกันแต่ว่าก่อนเข้าไปไหว้ศาลอยู่นะไหว้ศาลทุกครั้งที่มาเราจะเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนนะทุกคนนะเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้าของที่ก่อนนะ
ไว้
ไม่ได้ยายปอบไปใช่ไหม แกนั่งรอเราเหรอ ไม่ได้ดิแกคงจะหากินกลับมาทุกคน ไป เราไปดูยายปอบกันนะโอ้ตายเลยขึ้นไปเอาข้าวไปยายปอบผมรอข้างล่างทุกคนนะ แกมันจะหิวป่ะแต่ก็ได้หากินอย่ามานะ เฮ้ย
ทำไมไปดูมันหิวหิวรถจับท้องวะ
เอาข้าวไปเอากินดิเอากินป่ะ เฮ้ยอังมีอ่ะ อังมีอ่ะอังมีอ่ะ แกบอกแกกินเลยเฮ้ยแกเปลี่ยนผ้าถุงนี่ว่ะเฮ้ย
อืม
ผ้าถุงเป็นอีกผืนอย่างนี้แล้วผืนเก่าไปไหนวะ แกเปลี่ยนสีผ้าถุงนี้ แล้วเราเจอเป็นสีม่วงๆไหมเหรอ
น้องเนี่ย
เอาแมวกินดิ
เชื่อไหมดูฮะ
มันอยู่ข้างล่างนี่แหละทำไมคนเดียวพอ ใส่คนเนี่ยมันเสียงดัง บ้านมันจะพังเอา
อืม
ทุกคนนี้แล้วก็เอา
เยอะเยอะมาก
เข้าไปให้ยายปอบทุกคนนะ
เนี่ย
เขากินข้าวเลยน้องแก่เขาดูมีอะไรบ้าง
เป็นข้าวกับข้าวไก่ดาวนะ
เขากินมาเขากินมาเขากินเป็นมา เขากินเป็นไหม
น้องสู้นะ ให้สองกล่องนะเนี่ย
เออเพื่อกินไม่อิ่มให้เขากินเลย บอกว่ากินให้หมดนะถ้าไม่หมดก็เก็บไว้กินตอนดึกๆได้เพราะเขาหิว
ก็มีนะเขาไม่เอานะ
แต่ผมว่าเขากินไม่ค่อยเป็นนะ ไม่ค่อยถนัดนะทุกคน ไม่เหมือนพวกเนื้อนะ
มันไม่ใช่ของสดนะ
นี่ก็เริ่มโพเพนะนี่ก็5 โมงแล้วบางคน5 โมงกว่าแล้ว
ให้แกกินกันนะ ยังไม่อยากนั่งจ้องแก
แกกดดัน นั่งจ้องแกกินแก อารมณ์เสียอีก ไม่ใช่แกก็กินแต่ว่าแกกินไม่ค่อยถนัดเหมือนพวกเนื้อนะ พวกเนื้อสดแกกินแล้วถนัดกว่าจกอะไรง่ายกว่า เฮ้ยทุกคนแบบมาปุ๊บเจอปอบแล้วทุกคนแกนั่งอยู่บนบ้านนะ
โชคดีมากเลย
ใช่ทุกคน
แล้วไปตามหา
เฮ้ยเว้ยอ่ะเฮ้ย เว้ยอ่ะ เฮ้ยแกบอกถามว่าอร่อยไหมแกบอกอร่อยนะทุกคน
ไปกินอย่างเงี้ยช้าแล้วไปกินช้าๆเรื่อยๆเหมือนกับว่า เจ็บท้องเหรอ
มันไม่หายใจอีกเหรอ ก็ครั้งก่อนแกโดนสมิงเล่นงานหรือเปล่า
เมื่อกี้เดินขึ้นไปอะเขาแบบ ประมาณเนี้ย
แกโดนสมิงเล่นงานมาก่อนหน้านี้เปล่า
อืม
ลองดูแกกินไปก่อนนะ
แต่มันบอกว่าเรามีอะไรก็มาให้ทุกคนนะทั้งปีโพง ออบ
แต่ ที่เราเจอพี่โพง เมื่อเช้าอ่ะที่เราไปอ่ะ
อาการแปลกๆอ่ะมันแบบ
ที่เราเจอไปก่อนอันเนี้ย
รุนแรงขึ้นแล้วก็เหวี่ยงแล้วก็ฉุนเฉียวมากเลย
เขาไม่เหมือนเดิมนะเขาเป็นอะไรของเขางงมากนะมันเขาโดน อะไรเข้าผมไม่แน่ใจวันนี้ผมยังบอกไม่ถูกนะคนเป็น จะขยับใช้วิจารณญาณกับรับชมนะเราไม่รู้เขาเป็นอะไรทุกคน อยู่เขาชุนเฉียวแล้วไม่สนใจเลยแล้วกินแบบว่าแปลกๆไม่เหมือนพี่พงษ์ที่เราเคยรู้จักอะทุกคน
อืมเหมือนดูก้าวร้าวเหมือนสมิงก้าวร้าวประมาณนั้น
อารมณ์คล้ายกันเลยนะอารมณ์คล้ายกันเลยทุกคน
ใช่ ไม่รู้ตอนนี้ไอ้แดงเอาไปอะเป็นไงบ้างสมิงอะ
ที่ไปพาไป อบรมบ่มนิสัยนะ
ใช่ไปมัดไว้อะแล้วก็ ให้แบบกลับเป็นคนอะให้มันดีขึ้นอะ
ดูยายปอบมันเดินสำรวจเซอร์เวย์รอบๆกันมีอะไรหรือเปล่า ไปดูดิมีอะไรตรงเสียงน้ำไหลดังๆไม่รู้แต่ฟ้าครึมๆทุกคนนะมันไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่า อากาศมันอบอ้าวหลายวันทุกคนดูดิ ฟ้าครึ้มมากทุกคน ฝนตกก็ดีอย่างทุกคนช่วยให้ชุ่มชื้นแล้วก็ร่มรื่นนะ เล็กดูยายปอบไหมเล็ก
โอเค
ดูว่ามีอะไรหรือเปล่าวะผมช่วยกันดูแลยายปอบทุกคนนะก็ต่างคนต่างช่วยกันพึ่งพากันนะ เรา ก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะเขาเป็นคนคนหนึ่งนะแค่อาจจะเป็นคนที่แบบว่าต้องอาศัยอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ ต้องกินของดิบเป็นอาหาร ไม่ใช่ของสุกเหมือนเรานะ อร่อยเปล่าเพื่อนอร่อยอ่ะเพื่อน ซึ่งวันก่อนผม อร่อยปะเออเขาบอกอร่อยโอเค วันก่อนผมเจอลุงพีโพงมาหากินใกล้ๆยายปอบทุกคนนะก็เจอเขาอยู่ข้างใน ห้วยฝั่งโน้นทุกคนจะมีห้วยอยู่อะเขาเดินตามเลาะไปห้วยแล้วไปเจอกันข้างบนนะไปกินไปล่าอาหารด้วยกันนะเหมือนไปล่าปลาล่าของสดด้วยกันนะแล้วก็เห็นอีกทีมาวับอย่างเงี้ย มอมอยู่ฝั่งนี้เฉยเลยทุกคนเนี่ยมาหากินละแวกเนี่ยหากินพวก <coughs> ไอ้แมลงตามพื้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคน ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน ว่าเขา หากินใกล้กันทำไมหรือว่าเขารู้จักกันหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย
ไม่พอแล้ว
อะไรเป็นไร แล้วเป็นไร
นี่เรื่องมาเต็มเลย
ไหน เฮ้ย
เนี่ย
อาหารพวกกูเป็นพิษเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทุกคน
มันมีตะปูด้วยอ่ะ
ไหน
ดู มีตะปูมีน็อตอ่ะ
ไม่ได้ไงวะ
เต็มเลย
คนโดนของเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ใครเล่นมันของคุณใส่แล้วแต่เขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเขาซูมให้พี่ดูหน่อย
นี่
ทุกคนมีเลือดด้วย
เลือดด้วยตะปูด้วยน็อตด้วยอ่ะ
เฮ้ย ทุกคนมันมาจากไหนออกมาจากท้อง
แกไปโดนตอนไหนวะ
ของเขาเมื่อกี้ตอนเขาอ้วกมาเหรอ
ใช่ เนี่ยที่มันเดี๋ยวมันเขาก็อ้วกออกมาเลยอ้วกมาเต็มเลือดเต็มเลยอะ
เฮ้ยเป็นไรวะ แต่ยินเสียงอยู่เคี้ยวเขาว่า
มาช่วยไว้เฮ้ยมาช่วยไว้
อาเจียนอะไรหรือเปล่าเขาอ้วกเหรอ ใช่ไหมวะ
พอแล้วมากินแล้วสลาย แกกินนะอร่อยนะมันว่าสังเกตแล้วตอนแรกอะแกรู้สึกว่าเจ็บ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 แต่แกไม่รู้ตัวมันคืออะไรแต่พอ
ไม่ แปลว่าข้าวไม่มีของไงข้าวไม่โดนพวก
ข้าวไม่ใช่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใช่แต่มันก็กินแล้วมันรู้สึกว่าเพื่อผมมันกินอะไรไม่ลงอะ ทำให้แกต้องอ้วกออกมา
โอเคไหวพอเดี๋ยวดูดิโอเคก็ไปนั่งดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรเปล่าวะทุกคน
นะ
เป็นไรเปล่าวะทุกคนผมตกใจมากนะเจอเมื่อกี้ คือเวอร์เลยทุกคนแบบตกใจว่าเอ้ยเขา อ้วกมาเป็นนี้ได้ไง
เนี่ยมีน้ำบ้างหรือเปล่าวะ
พวกตะปู น้ำเปล่านี่โอ้ยกระเป๋าของท่านต้องวิ่งไปเอาอะ
จะล้างแก
จะวิ่งไปเอาก่อนได้ไหม
เออล้างมือเลยแก
โอเคทุกคนรอกันผมไป นี่จะไปตักถึงห้วยดีวะ
เออ
ผมไปตักถึงห้วยดีวะห้วยข้างล่างนี้โอเครอกันนะทุกคนนะผมไปเอาน้ำให้ยายปอบก่อน
จะล้างมือล้างปากแก
ทุกคนผมไปเอาน้ำมากรอกน้ำมาให้เลยนะเมื่อกี้ไปกรอกที่ห้วยมาทุกคนล้างเอานะล้างก่อนนะ
ไปนู่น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  นี่
ล้างปากล้างมือเรียบร้อย เขาโดนอะไรมาวะเล็ก
ไม่รู้ว่าเนี่ยเลือดออกมาเหล็กกับตะปูกับน็อตอะ
งงมากคือ เมื่อกี้กินข้าวดีทุกคนนะ
ว่าแล้วทำไมแกเจ็บแต่พอแกกินพวกนี้จะหมดละจะหมดกล่องละจะหมดกล่องละอ้วกออกมาเลยเพราะว่า เวลากินแล้วมันทำให้รู้สึกว่า
เพื่อไปอมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ลงใช่พวก โดนเรื่องของทัวร์เนี่ย
กินแล้วไม่ค่อยลงเงี้ยเหรอแล้วแกได้ไหวบ่คืนนี้แกอยู่ได้บ่
มันเป็นฤทธิ์ไอ้สมิงวะ ที่มันก่อนจะไปอ่ะก่อนที่มันมาก่อกวนอ่ะ
เฮ้ย มันทิ้ง
มาก่อกวนมาทำร้ายปอบพี่พงษ์แล้วมันก็ ทำของใส่อ่ะ
ไม่แน่ทุกคนอาจเป็นไปได้เพราะว่า ตอนที่เราไม่อยู่หรือว่าเขา
บางทีอ่ะเส้นผมอ่ะของยายปอบกับพี่พงษ์อ่ะมันดึงไปได้ง่ายนะ
ไม่แน่ทุกคนมันอาจทำแบบพิธีแบบว่า ทำให้แบบยายปอบกับสมิงแบบเจ็บตัวหรือเปล่าทุกคนผมไม่รู้นะ ทำให้ยายปอบกับผีโพงทุกคนพูดผิดเมื่อกี้ขออภัยฮะ ยายปอบผีโพงมีปัญหาเรื่องนี้ทุกคนแบบว่าโดนเล่นของใส่หรือเปล่า ผีโพงดูแปลกๆทุกคนคือผมตกใจมากผีโพงคือแบบไม่เหมือนผีโพงทุกคนผมมันทำให้ผมว่าเฮ้ยผีโพงดูน่ากลัวกว่าเดิมมากเมื่อก่อนแบบก่อนหน้านี้แบบปกติแบบดูแบบเข้าหาง่ายอัธยาศัยมากทุกคนตอนนี้คือแบบดูเขาน่ากลัวนะไม่เหมือนผีโพงตัวเดิมที่ผมรู้จักทุกคน
ถือว่าดีที่ออกมานะถ้าไม่ออกมานะทรมาน
เหมือนแบบ เบียดอยู่ในท้องอะมันบดอยู่ในท้องเงี้ย เนี่ยเขาดูเศษตะปูเลยดิ จับเฮ้ยอย่าจับอย่าจับน้ำลายอย่าจับอย่าจับมันเป็นไม่รู้มีพุงมีพิษหรือเปล่า หายขี้มาอย่าไปจับมือนะอันตราย เฮ้ยเสร็จเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอะ เฮ้ย ลูกไม้ตกใส่หลังคาตกใจหมดเลย เพิ่งเคยเห็นนะเฮ้ยสนิมด้วยทุกคน
สนิม
นี่
เห็นใช่ปะเห็นแสงนี่
ดูดิ มันสนิมด้วยตะปูแบบโอ้ยมันบิดงอมาเหมือนมีการแบบว่าเล่นของโดยตรงเลยคนนั้นดูดิ
อาคมมันดีมากเนี่ย
มีพวกเศษน้ำเศษข้าวของแล้วก็ติดพวกสนิมมาเลยนะทุกคนติดตะปูมาเลยนะ ไม่เป็นไรวะ
เนี่ยนอนบิดท้อง
มันบิดท้องเหรอแก้ไขแก้กันได้บ้างวะ มีอะไรให้เขามีอ่ะ
เอาพวกนี้ไหมพวก ของศักดิ์สิทธิ์แบบพวกน้ำมนต์มาให้กินเนี่ย
ต้องโอ้โหวันนี้ไม่ทำนี่มืดแล้วไง หรือว่าเราจะปิดกล้องแบบรีบมาแปลมาอาจจะไม่ถ่ายต่อแล้ว
กลับบ้านก่อนนะ
ไปเอาของใช่กลับบ้านไปเอาของแล้วปิดกล้องก่อนแล้วอาจจะรีบเข้ามาอาจจะไม่ได้ถ่ายให้พี่ดูต่อนะ
เดี๋ยวน้ำมนต์ก่อนน้ำมนต์มา เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืดไม่ให้หรอก
ใช่แต่มืดทุกคน
เดี๋ยวน้ำมนต์มาแล้วก็ของที่แบบพอมีช่วยได้อะ ยาเพื่อแกนะจริงๆอะแกก็เป็นคนเหมือนกัน
แต่แก้ปวดนี้เหรอ
ยาแล้วก็แก้ท้องอืดอะไรพวกเนี้ย พอได้นะ
มันช่วยได้ใช่ป่ะมีผลใช่ไหม
เออ ไปช่วยได้แต่ว่าเอาน้ำมนต์มาน้ำมนต์สำคัญ เอาน้ำมนต์สำคัญน้ำมนต์
อ๋อ เราว่าไงจะหาน้ำมนต์ที่ไหนที่บ้านมีป่ะที่บ้านมันมีป่ะเหมือนแม่เคยขอหลวงพ่อไปนะ แต่กระเป๋ามันจะมียาพาราอยู่อะ
ใช่เหรอ
ให้เขากินก่อนได้ไหม เขาจะกล้ากินหนอเขาจะไว้ใจเราบ่
ต้องกินอ่ะบรรเทาอาการก่อน
แล้วผมขอไปเอายาพาราให้ยายปอบเป็นคนจะลองให้เขากินดูก่อนเพื่อช่วยได้เรื่องการปวดแก้ปวดนะทุกคน
แต่น้ำมนต์สำคัญ
ผมไม่รู้จะรักษาไงก่อนคือเอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อนทุกคนอย่ายาพาราไปก่อนทุกคนนะผมไปเอายาพาราให้ก่อนนะครับ คนนี้ผมไปเอายาพารามาให้ พี่พงษ์นะเอ้ยพาไปยายปอบนะทุกคน
โอเคพารานะ
เดี๋ยวผม กลัวมากเลยทุกคนกลัวเขาเป็นอะไรไปทุกคนให้เขากินก่อน
นี่เอาเลย
ให้เขาลุกขึ้นกินยาเลย
นะครับ
ให้เขากินทุกคนเพื่อเขาจะดีขึ้น แก้ไขเบื้องต้นก่อนไม่รู้เขาจะเป็นอะไรมากกว่าทุกคนจะขอแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะ กินน้ำกินน้ำกินยา
เอากิน
วิ่งไปเอายาที่กระเป๋านะทุกคนกระเป๋าผมวางข้างหน้านู่นนะผมเดินเข้ามาเพราะมอเตอร์ไซค์มันเข้ามาไม่ถึงทุกคนไม่อยากแบกกระเป๋ามากลัวหนักเลยเอามาแค่ตัวเปล่านะ
เดี๋ยวจะกลับบ้านนะ
เฮ้ยเขาร้องเหรอ
เจ็บขอเช็ด ผมว่าทนไว้เหมือนกัน
บอกเขาเดี๋ยววิ่งไปเอาของน้ำมนต์มาให้
เดี๋ยววันนี้เธอหมดเธอน้ำมนต์นะ เราก็ กลับไปเอาน้ำมนต์ด่วนเลยแล้วก็รีบมาปิดคลิปไปก่อน
โอเคทุกคนจะขอสองคนขอไปเอาของก่อน
เดี๋ยวพวกอัปเดตทีนึง
ใช่จะขอให้อัปเดตพี่ๆ EP ต่อไปทุกคนนะ
มึงกูเฝ้าไหม
ขอจบแค่คลิปแค่นี้ก่อนทุกคน
อันตรายกูเฝ้ามึงกลับไปคนเดียว
ไปนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้เล็กเฝ้าอยู่นี้ดีกว่าทุกคนผมกลับไปเอาของกลัวเขาเจ็บมากที่เขาไม่มีใครดูแลเขานะทุกคนโอเค